ถ้าแต่หาผู้คลองไปพบอันศักดิ์สิทธิ์ผู้จะปกป้องดาบแห่งแจงทั้งเจ็ดอันทรงอนุภาพยิ่งกว่าอาวุธใจๆในจักรวาลถ้าขอนำดาบไปปราบอารรพได้จงอนุญาตโดยเถิดดาบเจ็ดสีสงตำรานั่นมาให้เหราให้โลนตายซะดีกว่าพี่เสด็จพ่อทรงถีบเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย แยกย้ายกันไปหาจะไม่มีใครได้ไปทไหนเอ้าถ้าผีมันมีเนี่ยไอ้แก้วก็เห็นไปนานแล้วเจ้าค่ะอะไรจริงเหรอมันกลัวอะไรกันไอ้เราก็เทสุดด้วยทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ด